สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Cancer Journey รู้เท่าทันกันโรคมะเร็งครับ กับผมปาล์มณสวนอ่อน วันนี้คุณผู้ชมห้ามพลาดเลยนะครับ เพราะผมจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักวิธีที่ดีที่สุดในการป้องกันตัวเองจากโรคมะเร็ง
อืมเอาอะไรดีถ้าจะเอาหรือไม่เอาดีอ่ะ
ทำอะไรอยู่พี่แม็ก
อืม
เห็นนั่งเครียดมาสักพักหนึ่งแล้วแล้วนี่จิ้มอะไรอยู่เนี่ยทั้งนานสองนานสามนานสี่นานเนี่ย
ก็นั่นน่ะสิ เห็นเอาไม่เอากระดาษแผ่นนี้อยู่ตั้งนานแล้วเนี่ย
ก็เมียพี่สิเห็นพี่อายุเยอะแล้วเนี่ยก็ให้ตรวจสุขภาพงานมาช่วยดูหน่อยดิ
ปกติพี่แม็กไม่เคยตรวจเลยเหรอคะ
ใช่ไม่เคยตรวจเลยอ่ะพี่ก็เจ็บป่วยบ้างก็หาหมอแต่ว่าที่สำคัญเลยนะพี่ไม่อยากจะเสียเงินไง
อุ้ยพี่แม็กคิดอย่างนี้ไม่ดีเลยนะคะ
อืม
ถ้าเรารีบไปตรวจใช่ไหมแล้วถ้าเราเจอโรคร้ายอย่างเช่นพวกโรคมะเร็งอ่ะ
อืม อืม
เราจะได้รีบรักษาไงพี่
จริงเหรอพี่ไอ้ผมก็นึกว่ามีแต่ตรวจโรคทั่วไปอย่างเช่นความดันเบาหวานอันนี้มีตรวจอะไรคัดกรองมะเร็งด้วยเหรอ
มีสิ แล้วยิ่งวัยอย่างพวกเรานะ ถ้ารีบไปตรวจแล้วยิ่งเจอใช่ปะเวลารักษาเนี่ยมันจะยิ่งได้ผลดี อืม
เออจริงด้วยพี่แม็ก
อืม
เพราะว่าญาติของผมอะไปตรวจสุขภาพแล้วหมอแนะนำให้ตรวจคัดกรองมะเร็งเพราะว่าเขาอะมีญาติที่มีประวัติเป็นมะเร็ง
เออ เออ
แต่โชคดีมากพี่ตรวจเจอในระยะแรกหมอตัดออกทัน
เฮ้ยจริงเหรอวะเฮ้ยอย่างนั้นมาช่วยพี่ดูเดี๋ยวพี่ต้องตรวจอะไรบ้างมา
อืม โอ้ยได้ได้พี่พี่อย่าดื่มเหล้าเยอะ
เออ
นี่ไว้ก่อนเลยพี่มะเร็งตับ
อ่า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 
เออเออติ๊กเลยพี่ติ๊กเลย
อ่า
แล้วก็อ่ะมะเร็งต่อมลูกหมาก
อ่า เออใช่
นี่พี่
ผู้ชายต้องตรวจนะเออเออเออ
ใช่ใช่
อืมแล้วก็อันนี้หนูว่าก็จำเป็นนะอันนี้อันนี้นี่มะเร็งเต้านม
เหรอ
อืมตรวจด้วยตรวจด้วย
อ่าได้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 
แล้วก็ไหนๆพี่แม็กไปตรวจทั้งทีแล้วอะเนาะ
ใช่ครับ
ตรวจอันนี้ไปด้วยเลยค่ะ
อันนี้เนาะ
จ้ามะเร็งปากมดลูก
เฮ้ยไอ้แต่พี่ไม่มีมดลูก
เออ เอ้ยไหนๆก็ตรวจแล้ว
เอ้ย
ถ้าพูดถึงการตรวจคัดกรองโดยเฉพาะโรคมะเร็งครับคุณผู้ชมคงสงสัยกันใช่ไหมครับว่าการตรวจคัดกรองโรคมะเร็งเนี่ยมันสำคัญอย่างไร แล้วใครบ้างครับที่ควรตรวจหรือไม่ควรตรวจ แล้วถ้าตรวจแล้วเนี่ยมันจะเป็นมะเร็งชนิดไหน แล้วระยะที่เท่าไหร่ วันนี้ครับทุกคำถามมีคำตอบครับ ถ้าอยากรู้แล้วตามปามาเลยครับ ครับและตอนนี้นะครับปาล์มก็อยู่หน้าห้องตรวจนะครับเพื่อมาหาคำตอบให้คุณผู้ชมครับว่าการตรวจคัดกรองโรคมะเร็งเนี่ยสำคัญอย่างไรครับกับอาจารย์แพทย์หญิงธนพรธำรงจิรพัฒน์นะครับสาขาวิชามะเร็งวิทยาภาควิชาอายุรศาสตร์นะครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอครับอย่างแรกที่อยากทักคุณหมอหน้าเด็กมาก
ไม่เด็กแล้วค่ะ
นี่เหรอฮะคุณ
สามสิบบวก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 
คือ มาครับเดี๋ยวทีนี้เออเรามาเข้าเรื่องดีกว่านะครับว่าคือหลายๆคนเนี่ยรวมทั้งตัวผมครับก็อยากรู้ว่าการตรวจคัดกรองโรคมะเร็งเนี่ยมันสำคัญยังไงครับ
ก็จริงๆการตรวจคัดกรองเราพยายามจะทำเพื่อให้ หาคนไข้ที่ยังไม่มีอาการ
อืม
นะอันที่หนึ่งนะคะอันที่สองก็คือพยายามจะตรวจคัดกรองเพื่อให้เราเจอคนไข้ในระยะต้นมากขึ้นของมะเร็งต้องบอกก่อนว่ามะเร็งเรามีสี่ระยะใช่ไหมคะที่เรารู้กันเนาะระยะที่สี่ก็คือระยะที่เรามีการกระจายตัวของตัวโรคไปแล้วเราอาจจะรักษาหายขาดไม่ได้ในระยะนี้แต่ว่าถ้าเป็นระยะต้นอย่างเช่นระยะหนึ่ง
ครับ อืม ครับผม ครับผม
สองเนี่ยบางทีการผ่าตัดแล้วให้ยานิดหน่อยตามหลังคนไข้อาจจะหายขาดจากโรคได้เพราะฉะนั้นเขาก็มีโอกาสรอดชีวิตที่เพิ่มมากขึ้นถ้าเราเจอเขาเร็วขึ้น
อืม ครับผมอ้าวแล้วอย่างนี้การตรวจสุขภาพประจำปีอะครับมันมันไม่พอเหรอครับคุณหมอ
คือการตรวจสุขภาพประจำปีมันกว้างมากเลยค่ะต้องบอกเพราะว่าเราตรวจตามอายุด้วยเหมือนกันเนาะ
ครับผม
ปกติเราตรวจสุขภาพประจำปีบางทีเราก็ตรวจที่อายุสามสิบห้า สี่สิบ หกสิบเลนจ์มันก็จะต่างกันเนาะแรกๆเราเป็นเด็ก
ครับ
เด็กๆก็ไม่ค่อยจะเป็นมะเร็งใช่ไหมคะเราพบว่ามะเร็งเป็นคนอายุเยอะๆใช่ไหมเพราะฉะนั้นปกติเด็กๆเราก็จะตรวจสุขภาพทั่วไปก่อนอย่างเช่น
อืมครับผม ฮะ ครับ
ซักประวัติตรวจร่างกายธรรมดาเบาหวานไขมันตามความเสี่ยงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่ว่ามะเร็งเนี่ยเราจะมีทั้งเพศแล้วก็อายุเข้ามาจับก็คือการที่จะเป็นมะเร็งจริงๆแล้วมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะคะคือคนเราเนี่ยจะต้องเติบโตไปจนช่วงหนึ่งใช้ชีวิตก่อนเหมือนเราเผชิญโลกไปร่วมกับการรักษาตัวเองในร่างกายของเรากระบวนการซ่อมแซมอ่ะพอเราอายุเยอะมากขึ้นกระบวนซ่อมแซมเราก็ช้าลงเสื่อมลงพวกนี้ก็ทำให้เซลล์แปลกปลอมหรือมะเร็งมันก็เป็นเซลล์ในร่างกายเราเนี่ยแหละที่มีการพัฒนาผิดปกติอย่างเงี้ยเนาะมันก็โตขึ้นมา
อืม ครับผม ครับผม อืม ครับ ฮะ อืม ผม
แต่ว่าในกลุ่มคนไข้ที่เป็นพันธุกรรมหรือเราที่เรียกว่าเป็นตามกรรมพันธุ์แปลว่ากระบวนการซ่อมแซมหรือความเสี่ยงตั้งต้นอ่ะเขามาตั้งแต่เด็กเลย
ฮะ อื
เพราะฉะนั้นพวกนี้ไม่ต้องสะสมเวลานานก็เป็นได้เพราะฉะนั้น
ม ก็
มันก็เลยมีที่มาของการคัดกรองหลากหลาย
ครับผม
แต่ถ้าเกิดว่าเราจะพูดในประชากรทั่วไปก็คือเราพูดก่อนว่ากลุ่มคนนี้เขาไม่ได้มีโรคหรือพันธุกรรมอะไรมาเราจะคัดกรองตามอายุ
ครับ อืม
ถ้าเป็นผู้หญิงผู้หญิงก็มีอยู่สองอย่างที่เราคัดกรองใช่ไหมคะมะเร็งเต้านมใช่ไหม
ครับ ครับ
กับอีกอันหนึ่งที่เรารู้ก็คือมะเร็งปากมดลูกมะเร็งเต้านมเราจะคัดกรองที่อายุปัจจุบันเนี่ยเริ่มที่ยี่สิบห้าปี
มะเร็ง อืม
แต่ยี่สิบห้าปีไม่ได้หมายความต้องทำแมมโมแกรมทุกคนเนาะ
ครับ
เราทำแมมโมแกรมที่อายุสี่สิบมะเร็งปากมดลูกเนี่ย พวกนี้เออมันเป็นการติดเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งส่วนมากมักจะมาจากเพศสัมพันธ์
อื
เพราะฉะนั้นกลุ่มคนไข้ที่เริ่มมีเพศสัมพันธ์เราจะแนะนำให้คัดกรองเลย
ม ครับ อาจารย์ครับแล้วแบบนี้ครับคนไทยเนี่ยเออเราควรตรวจคัดกรองโรคมะเร็งอะไรบ้างอะครับ
อ๋อก็จะบอกว่าปัจจุบันมีประมาณห้าโรคอะค่ะ
ครับ
ที่เราพบว่าการคัดกรองนั้นช่วยเหลือคนไข้ได้เจอโรคที่ระยะต้นมากขึ้นและเพิ่มอัตราการรอดชีวิตนะคะอันที่หนึ่งที่เราพูดไปก็เต้านมเนาะอันที่สองก็ปากมดลูกใช่ไหมคะอันที่สามมะเร็งลำไส้เนี่ยคัดกรองได้เขาพบว่าในกลุ่มคนที่อายุประมาณสักสี่สิบห้าปีขึ้นไปเราถือว่าเขามีความเสี่ยงหมดในการเกิดมะเร็งลำไส้
ครับ ลองดู อื
เพราะฉะนั้นเราแนะนำให้สองกล่องแต่ว่าที่เราคัดกรองมะเร็งลำไส้เพราะว่าอันที่หนึ่งเลยคือจริงๆแล้วกว่าโรคมันจะโตจนมันใหญ่แล้วทำให้ลำไส้มันมีปัญหาหรืออุดตันหรือการขับถ่ายผิดปกติเนี่ยใช้เวลาบางคน
ครับ
ห้า ปีถึง สิบ ปีขึ้นไป เพราะฉะนั้นยิ่งเราเจอเร็วบางทีจะแค่ติ่งเนี่ยเราก็ตัดออกมาได้เลยอันต่อมาก็คือเอ่อมะเร็งปอดเนาะ
อ่า ฮะ
ช่วงนี้ พี เอ็ม กำลังดังใช่ไหมคะ
ครับ
มะเร็งปอดปัจจุบันเราคัดกรองมีข้อมูลเฉพาะว่ามีประโยชน์จริงๆนะคะในแง่ในเฉพาะคนที่สูบบุหรี่หนักๆก็คือคนที่อายุมากกว่าเท่ากับห้าสิบปีขึ้นไป
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็สูบบุหรี่มากกว่ายี่สิบเอ่อซองปีค่ะ
ครับ
ค่ะเขาก็พบว่าการทำคัดกรองในกลุ่มคนไข้รายนี้กลุ่มคนไข้แบบนี้ก็จะมีประโยชน์มากขึ้นทำหน้าอย่างนี้ก็คือรู้เลย <laughs> ว่าน่าจะอยู่ในกลุ่มเสี่ยง
ครับ
แต่อายุยังไม่ได้อายุยังไม่ได้
อ๋อโอเคโล่งไปฮะยัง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 เปลี่ยนตัวเองทันนะ
ค่ะ ใช่ ยังเปลี่ยนตัวเองค่ะแล้วก็ยังเลิกทันด้วย
และอีก ยังยังทันครับ
ค่ะ
และอีกหนึ่ง
อีกอันสุดท้ายก็คือมะเร็งตับค่ะ
ครับผม
มะเร็งตับนี่แปลกใจใช่ไหมที่คัดกรองได้
อืมยังไงฮะ
คือมะเร็งตับเนี่ยธรรมชาติของเขาเนี่ยส่วนใหญ่ต้องผ่านภาวะที่เราเรียกว่าตับแข็งไปก่อนซึ่งตับแข็งก็เกิดหลายสาเหตุเนาะเราก็เช่นกันนะคะไวรัสตับอักเสบ บี ซี อะไรอย่างเงี้ยที่เราเจอกันบ่อยๆค่ะ หลังจากที่คนไข้ตับแข็งเนี่ยเขาก็จะมีความพัฒนาของเซลล์ตับที่ผิดปกติจนมันเกิดการเป็นกลายพันธุ์กลายเป็นมะเร็งได้ค่ะเราก็เริ่มคัดกรองในกลุ่มคนไข้รายนี้เหมือนกัน
อ่ะผมผมผมบอกคุณหมอแล้วผมก็เป็นคนที่ดื่มหนักมากเหมือนกัน
มากเลยล่ะค่ะ
อาการเริ่มต้นเริ่มแรกอะครับ มันสามารถตรวจด้วยตัวเองได้ไหมสามารถรู้สึกด้วยตัวเองได้ไหมครับ
ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้หมายความคนไข้ทุกคนที่กินเหล้าแล้วจะตับแข็ง
รอดแล้ว
ไม่ไม่ไม่ใช่คือหมายถึงว่าความเสี่ยงมีอยู่แล้วที่จะตับแข็งแต่ว่าเราไม่รู้ว่าตับแข็งมันจะแข็งเมื่อไหร่อะค่ะ
อ๋อ อ่ะ ฮะ
เขาก็จะมีว่าอย่างเช่นถ้าเกิดกินมากกว่า สามสิบถึงห้าสิบ กรัมของเหล้าต่อวันอะไรอย่างเงี้ยมีโอกาสเสี่ยงมากขึ้นปัญหาคือเราจะต้องไปคำนวณถ้าจำไม่ผิดเหมือนประมาณเบียร์สามกระป๋องต่อวันประมาณเนี้ย
ลังครับ
โอ้โห อืมอันนี้ก็ได้ต้องเข้าสู่กระบวนการกันนะคะ โอเคนอกจากนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าบางอย่างบางโรคอย่างเงี้ยอย่างเช่นตับแข็งจากไวรัสตับอักเสบอย่างเงี้ยค่ะถ้าเป็นชนิด
ฮะ
บี
อืม
บางทีเราไม่ต้องรอตับแข็งก็ได้เรารอตามอายุเลย
ฮะ ครับผม
ถ้า สี่สิบถึงห้าสิบ ปีตามเพศเราก็จะเริ่มคัดกรองซึ่งวิธีการคัดกรองก็ทำอัลตราซาวด์ธรรมดาแล้วก็ตรวจเลือดนะคะอืมค่ะ
อืม อ๋อ ครับและอีกหนึ่งอย่างครับที่ที่ผมอะเอ่อสงสัยด้วยตัวเองนะครับสมมุติคนเนี้ยครับมีเชื้อมะเร็งอยู่ในตัวเป็นมะเร็งอะไรสักอย่างเนี่ยฮะตอนแรกเขายังไม่ตรวจเขาก็ใช้ชีวิตปกติ แต่พอเขาไปตรวจแล้วเขารู้ว่าเป็นมะเร็งเนี่ยทำไมเขาทรุดหนักไปเลย
ก็ยอมรับว่ามันคงเป็นส่วนหนึ่งค่ะคำถามนี้ก็ตอบยากเหมือนกันนะเพราะว่าอันที่หนึ่งเลยคือเขาเขาเป็นโรคที่เป็นระยะไหนอะค่ะ
เออผมผม
แน่นอนว่าสมมติว่าถ้าเป็นระยะต้นๆนะอย่างเต้านมอย่างเงี้ยมีก้อนเฉยๆเราไม่มีอาการอยู่แล้ว
อืม ครับผม อ่า
ถูกไหมเราก็คำก้อนเท่านั้นเอง
อืม ฮะ
เพราะฉะนั้นการที่เขาบอกว่าเขาเจอปุ๊บทรุดเลยเนี่ยมันก็อาจจะไม่อธิบายจากตัวโรคที่เขามีอยู่ไง
ครับ
เว้นแต่ว่าถ้าเขามาเจอตอนที่แบบพอเขาเจอปุ๊บกลายเป็นว่าโรคเขาเยอะเลย
อืม
มีการกระจายของตัวโรคไปหลังมั่งไปตับมั่งไปอะไรอย่างเงี้ยมั่งการแสดงของโรคเขาก็จะค่อยๆดำเนินมา
อืม ยาวเลย
มะเร็งก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คนไข้ไม่ค่อยอยากกินข้าว เบื่ออาหารเกิดจากตัวมะเร็งได้ด้วยเหมือนกัน
อื ม
โดยที่ไม่จำเป็นต้องเป็นจิตใจอย่างเดียวค่ะ คิดว่ามันคงมีหลายปัจจัยมากกว่าว่าแบบ
ครับ
ที่ทรุดเพราะอะไร บางคนจะทรุดช่วงแรกนะพอเพิ่งรู้แต่พอรู้ว่ารักษาหาย
อืมอืมอืม
ก็ดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะอืม
อ๋อ ฟังมาถึงตอนนี้แล้วความสำคัญในการตรวจคัดกรองโรคมะเร็งเนี่ยมันมากเลยนะฮะ <laughs> สุดท้ายครับให้คุณหมอฮะแนะนำหน่อยครับว่าการตรวจคัดกรองโรคมะเร็งมันสำคัญยังไงแล้วมันเพิ่มโอกาสในการที่จะทำให้เราหายขาดจากโรคมะเร็งยังไงครับ
การที่เราตรวจเจอเร็วขึ้นนะคะ อันที่หนึ่งเลยคนไข้ก็จะไม่ค่อยมีอาการที่เกิดจากมะเร็งเนาะ พอเขาไม่มีอาการเนี่ยความแข็งแรงของร่างกายเขาก็ค่อนข้างดีใช่ไหมคะเขาก็จะมีโอกาสต่อสู้กับการรักษาต่อไปได้ดีเนาะอันต่อมาก็คือเราเจอเร็วขึ้น
ครับ อืม
เราเจอในกลุ่มคนไข้ที่เราหวังให้เขาหายขาดเลย ปัจจุบันเทคโนโลยีการรักษาเนี่ยมีมากมายแล้วก็ดีขึ้นมากแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราก็พยายามจะคัดกรองให้เจอเร็วขึ้นเพื่อให้รักษาและมีชีวิตที่ยืนยาวมากขึ้นค่ะ
อืม อืม อ๋อได้เลยครับยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอมากเลยนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs> มีความเสี่ยง ครับรู้จักการตรวจคัดกรองโรคมะเร็งไปแล้วและคุณผู้ชมสงสัยไหมครับว่าเราจะรู้ได้ยังไงครับว่าเราเป็นโรคมะเร็งหรือไม่เป็นถ้าเป็นแล้วเนี่ยแล้วจะรู้ได้ยังไงครับว่าเป็นระยะที่เท่าไหร่วันนี้คุณหมอมีคำตอบให้ครับกับผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงธรินทร์จันทร์ศูนย์สาขาวิชาพยาธิวิทยากายวิภาคภาควิชาพยาธิวิทยาสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอครับคำถามแรกเลยครับการตรวจชิ้นเนื้อคืออะไรครับมันจะต้องตัดเนื้อออกไปตรวจ
ใช่แล้วค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ก็คือเมื่อเราสงสัยว่าคนไข้เนี่ยเป็นมะเร็งนะคะหรือคนไข้มีอาการที่เป็นโรคมะเร็งนะคะ
ครับ
ก็จะมีการตัดชิ้นเนื้อออกมาเพื่อทำการพิสูจน์
ตัดตัด ตัดส่วนไหนไปบ้างอะครับคุณหมอ
ส่วนที่เราสงสัยว่าจะเป็นค่ะ แต่เป็นแค่บางส่วน
อ๋อ ครับ
นะคะ เพื่อที่จะเอามาตรวจดูว่าจะเป็นมะเร็งจริงหรือเปล่า
อ่า
นะคะ ก็คือเป็นวิธีการตรวจยืนยันด้วยชิ้นเนื้อค่ะ
ตรวจชิ้นเนื้อไปแล้วแล้วแต่คือตรงนี้เราอยู่บริเวณไหนเลยครับคุณหมอ
ตรงนี้เป็นแผนกพยาธิวิทยาค่ะก็คือเป็นบริเวณที่จะรับสิ่งส่งตรวจก็คือรับชิ้นเนื้อที่ถูกผ่าตัดออกมาจากตัวคนไข้แล้วก็ชิ้นเนื้อจะถูกส่งมาที่แผนกนี้ค่ะ
ครับผม อืม ครับผม
แผนกพยาธิวิทยาค่ะ
อ๋อ ครับเออคุณหมอสามารถพาผมเข้าไปดูวิธีการตรวจชิ้นเนื้อได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ ยินดีเลยค่ะจริงๆแล้วไม่มีใครเคยได้เข้ามาก่อนเลยนะคะเนี่ย
เออเหรอครับ ผมเป็นคนแรก
เป็นเป็นคนแรกเลยค่ะ ค่ะเชิญเลยค่ะ
อุ้ย ขอบคุณครับคุณหมอ ครับ โอ้โหนี่คุณหมอครับอันนี้คือขั้นตอนที่การการตรวจใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะอันนี้คือขั้นตอนแรกก็คือเป็นการตรวจชิ้นเนื้อ
อันนี้อันนี้บอกพอบอกได้ไหมครับว่าเป็นส่วนไหนฮะ
นะ อันนี้เป็นเนื้อเต้านมค่ะ
แล้วโอ้โหแต่อันนี้ตัดมาชิ้นใหญ่ตัดมาเยอะอันนี้คือคนคนเดียวเลยป่ะครับ
ใช่ค่ะของคนคนเดียวค่ะ
โอ้โหต้องตัดเยอะขนาดนี้เลยเหรอครับเนี่ย
ใช่ค่ะหลังจากที่เราได้รับชิ้นเนื้อมาแล้วเนี่ยเราก็จะลงทะเบียนตรวจสอบความเรียบร้อยแล้วก็จะนำมาตรวจขั้นตอนแรกก็คือตรวจด้วยตาเปล่า
ครับผม
ค่ะเราก็จะมองหาชิ้นเนื้อว่านั้นมีมะเร็งอยู่หรือเปล่า ค่ะดูว่าตัวก้อนมะเร็งมันมีการลุกลามไปที่ไหนบ้าง
ครับ
หลังจากที่เราตรวจแล้วเนี่ยเราก็จะทำการคัดเลือกชิ้นเนื้อค่ะใส่เข้าไปในตลับแล้วก็จะนำชิ้นเนื้อนั้นน่ะเอาไปทำเป็นสไลด์เพื่อที่จะเอามาตรวจโดยละเอียด
ฮะ อันนี้อันนี้เรายังไม่ทราบว่าเป็นก้อนเนื้อที่เป็นมะเร็งหรือไม่เป็นมะเร็งใช่ไหม
อย่างนี้ ใช่ค่ะอย่างอันนี้ก็คือเราพบเจอแล้วว่ามีก้อนอยู่แต่เราก็ต้องเอาไปตรวจด้วยกล้องจุลทรรศน์อีกอีกครั้งหนึ่ง
ครับ แล้วคุณหมอมีก้อนชิ้นเนื้อที่เป็นเป็นแบบมะเร็งแล้วไหมครับผมอยากเห็น
มีค่ะ อย่างอันนี้ค่ะเคสนี้เป็นลำไส้ใหญ่ ค่ะอย่างเคสนี้ก็จะสวยเลยค่ะเพราะว่ามีก้อนค่อนข้างใหญ่ ค่ะ
สวยนี่คือยังไงนะฮะ
ก็คือเห็นก้อนที่ชัดเจนก็คือปกติแล้วเนี่ยลำไส้ใหญ่ของคนเนี่ยจะเป็นท่อที่มีเอ่ออาหารหรือว่าอุจจาระเนี่ยผ่านได้
เอ้ย ครับ
แต่ก็จะมีก้อนที่เป็นก้อนเนื้อมะเร็งนะคะเข้ามาอุดตันทำให้เอ่อการขับถ่ายผิดปกติไป ค่ะ
คือไอ้ไอ้ตรงที่เป็นชิ้นส่วนมะเร็งอ่ะ
คือก้อนนี้
คือต้องตัดตรงนั้นทิ้งไปเลย
ค่ะก็คือจริงๆต้องตัดออกมาทั้งหมดเพื่อที่จะดูว่าก้อนนั้นน่ะมีการลุกลามไปที่ไหนบ้าง
ตรงตรงไหนที่เป็นมะเร็งเหรอครับคุณหมอ
ตรงนี้เลยค่ะที่เป็นก้อนขึ้นมาตรงนี้ค่ะ
อ๋อ คล้ายๆกระหล่ำอยู่เหมือนกันนะครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับมันเหมือนก้อนกระหล่ำ
ใช่ค่ะจะคล้ายๆก้อนกระหล่ำเลย
โอ้คืออันนี้ผมก็ได้เห็นก้อนเนื้อที่เป็นโรคมะเร็งจริงๆแล้วครับแล้วพอเราเจอแบบนี้แล้วเนี่ยขั้นตอนต่อไปเราต้องทำยังไงต่อล่ะครับ
ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะคัดเลือกชิ้นเนื้อนะคะบางส่วนที่มีความสำคัญนะคะเอาไปทำเป็นสไลด์
ครับ อืม อืม
เพื่อที่จะเอาไปตรวจดูด้วยกล้องจุลทรรศน์อีกทีหนึ่ง
ครับผม
ค่ะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปจะพาไปดูขั้นตอนการทำสไลด์ค่ะ
อืม ครับผมได้เลยครับ
ห้องนี้จะเป็นห้องสำหรับการทำสไลด์ค่ะ
ครับผม
ขั้นตอนแรกก็คือเราจะนำชิ้นเนื้อนะคะมาใส่ในเครื่อง นะคะเป็นเครื่องเตรียมชิ้นเนื้อ
นี่คือ เหมือนเครื่องซักผ้าอยู่เหมือนกันนะครับ
ใช่ก็คือหลักการทำงานจะคล้ายๆกันเลยค่ะมันจะมีการดูดน้ำเข้าน้ำออกคือหลักการก็คือสารเคมีเนี้ยจะทำให้ชิ้นเนื้อเนี่ยมีการดึงน้ำออกมา
ครับ
แล้วก็ทำให้ชิ้นเนื้อมันใส
อืม ครับ
แล้วก็ใส่ตัวของพาราฟินหรือเทียนไขเนี่ยเข้าไปตรึงให้ชิ้นเนื้อเนี่ยมันสภาพเซลล์มันสมบูรณ์แล้วก็ไม่เน่าเสียง่ายหลังจากที่เครื่องทำงานเสร็จแล้วเราก็จะเอาตลับชิ้นเนื้อออกมา
ครับผม อืม ครับผม
ถ้าเรามีการซักผ้าแล้วขั้นตอนต่อไปแล้วก็คือการฝังชิ้นเนื้อ
ครับ
ค่ะการฝังชิ้นเนื้อก็คือเราจะเอาชิ้นเนื้อเนี่ยออกมาจากตลับ
อืมครับ
อ่าแล้วก็มาจัดท่าทางของชิ้นเนื้อเหมือนกับการเราใส่ไม้แขวนตากผ้า
อ๋อก็คือตึง
อ่ามาตรึงชิ้นเนื้อให้อยู่ในรูปร่างที่เราต้องการ
อะไรอย่างงี้ ครับผม อ๋อ
อ่าหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาเข้าสู่ขั้นตอนการตัด
ครับ
ขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นตอนการทำให้ชิ้นเนื้อเป็นแผ่นบางๆค่ะ หลักการก็คือเราต้องการให้ชิ้นเนื้อเนี่ยเป็นแผ่นที่บางที่สุด
ครับ
เพื่อที่จะให้แสงเนี่ยส่องผ่านชิ้นเนื้อเราก็มองเห็นด้วยกล้องจุลทรรศน์ได้ ลักษณะชิ้นเนื้อเนี่ยจะบางมากๆเลย
โอ้โห บางขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ โดยทั่วไปเราจะตัดประมาณ สามถึงสี่ ไมครอน
ก็คือสไลด์นี้ก็คือเอาไปลอยตรงบนบนน้ำนั้นแล้วก็เอา
ใช่ เราก็เอาสไลด์เนี่ยช้อนขึ้นมา เราก็จะได้สไลด์ที่มีชิ้นเนื้อส่วนที่เราคัดเลือกมาแล้วจากขั้นตอนก่อนหน้านี้นะคะ
ครับ
หลังจากที่เราได้สไลด์ตรงนี้แล้วเนี่ยเราจะเอาไปเข้าอบเพื่อไล่ตัวของพาราฟินที่ตรึงชิ้นเนื้ออยู่ออก
อืม ครับผม อืม
หลังจากนั้นค่อยเข้าไปสู่ขั้นตอนของการย้อมสี
ยังไงต่อครับคุณหมอนี่คือมองด้วยตาเปล่าไม่รู้เลยนะฮะ
ใช่ค่ะชิ้นเนื้อที่หลังจากที่ตัดแล้วนะคะ ก็จะออกมาเป็นแผ่นที่บางมากๆเลยค่ะเราก็จะมองด้วยตาเปล่าไม่ค่อยเห็นนะคะ
ครับ
หลังจากนั้นเราก็เลยต้องเอาไปย้อมสีเพื่อให้ตาเนี่ยเรามองเห็น
ครับผม
ใช่ค่ะ โดยที่เครื่องนี้นะคะจะเป็นเครื่องสำหรับการย้อมสี เราก็จะนำ
ครับ
สไลด์ต่างๆเหล่านี้ค่ะเข้าจุ่มลงไปข้างในแล้วเครื่องก็จะทำงานโดยอัตโนมัติของเขาค่ะ
จุ่มลงไปเลย ครับผม ครับผม
หลังจากที่ย้อมสีเสร็จแล้วนะคะ เราจะนำมาปิดแผ่นกระจกนะคะ แล้วก็จะได้ออกมาเป็นสไลด์แบบนี้ค่ะ
สวยนะครับ
ใช่ค่ะ แบบนี้ก็จะเราก็จะเห็นว่าชิ้นเนื้อเนี่ยมันจะมีการติดสีนะคะเป็นสีชมพูแล้วก็สีม่วงที่แตกต่างกันขึ้นอยู่กับว่าชิ้นเนื้อเนี่ยทำปฏิกิริยากับสีแบบไหน
ครับผม อ่า และและและสีไหนครับที่มีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคมะเร็งมากที่สุด
โดยทั่วไปแล้วเนี่ยถ้าเราเห็นว่าติดสีน้ำเงินเยอะๆ เราก็ต้องรีบเข้าไปดูค่ะว่าใช่เซลล์มะเร็งหรือเปล่า
อ๋อสีน้ำเงินคือ
สีน้ำเงินจะเป็นการติดสีของนิวเคลียส
ครับ
ค่ะ ถ้าเป็นเซลล์มะเร็งเนี่ยจะมีลักษณะของนิวเคลียสที่ผิดปกติ นิวเคลียสเขาจะมีขนาดใหญ่ ทำให้เห็นติดสีน้ำเงินเข้มมากขึ้น
อืม
ขั้นตอนถัดไปก็คือเราจะเอาสไลด์ที่ได้นะคะมาตรวจดูด้วยกล้องจุลทรรศน์นะคะเราก็จะได้เห็นว่าสีสีที่เราเห็นเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อ ครับ อืม ครับ
มันใช่มะเร็งหรือเปล่า
อา ผมจะได้ส่องแล้วใช่ไหมครับคุณหมอ
ใช่ค่ะ ห้องนี้จะเป็นห้องที่เราใช้ส่องกล้องจุลทรรศน์ดูนะคะ
อันนี้ผมสามารถส่องตรงนี้ได้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ดูด้วยกันได้เลยค่ะ
อ๋อคือจะขึ้นมาเป็นแบบนี้เลย
ใช่ค่ะ ก็คือชิ้นเนื้อที่เราทำออกมาเป็นสไลด์แล้วเนี่ย เราจะนำมา ส่องด้วยกล้องจุลทรรศน์ แล้วเราก็จะเห็นชิ้นเนื้อที่เป็นแผ่นบางๆจำได้ไหมคะ
ครับผม
เราจะเห็นว่ามันเป็นเซลล์ต่างๆค่ะ
ครับผม
อย่างในภาพนี้นะคะ ทางด้านซ้ายล่างเนี่ยจะเป็นลักษณะของลำไส้ใหญ่ที่ปกติ จะเห็นเป็นวงๆชิ้นเนื้อของลำไส้ใหญ่
อ๋ออันนี้เป็นชิ้นชิ้นเนื้อของลำไส้ใหญ่ ครับผม
ค่ะ จะไปเห็นเป็นวงๆตรงส่วนที่ทำการดูดซึม สารอาหารแล้วก็น้ำ
ครับผม
อันนี้คือส่วนปกติ จะเห็นว่าทางด้านขวาบนตรงเนี้ย ส่วนวงๆตรงเนี้ยมันผิดปกติแหละ บางอันก็ไม่เป็นวง บางอันก็รูปร่างผิดปกติ
มันมันผิดปกติยังไงครับเพราะผมไม่รู้ว่าต้นแบบที่ถูกต้องมันเป็นยังไงด้วย
ต้นแบบที่ถูกต้องคือแบบนี้เลยค่ะ
อ๋อ
อันนี้คือแบบที่เป็นเซลล์มะเร็ง เนื่องจากว่ามันไม่สามารถทำตัวเหมือนกับปกติได้ อันนี้เราจะเห็นว่าวงมันก็ไม่ครบใช่ไหมคะ
ฮะ ครับ
แล้วก็รูปร่างมันก็จะผิดไปจากปกติด้วย แล้วก็มีขนาดใหญ่ขึ้น
ครับ
นะคะ แล้วก็มีบางส่วนเนี่ยลุกลามเข้าไปเกินกว่าชั้นที่ควรจะเป็นปกติ
อันนี้คือเคาะพูฟแล้วว่าอันนี้คือชิ้นเนื้อตัวนี้เป็นมะเร็ง
ใช่ค่ะ ของคนนี้เป็นมะเร็งค่ะ
ครับผมแล้วอันเนี้ยคือจะทราบได้ยังไงว่าเป็นมะเร็งระยะที่เท่าไหร่อะครับ
เราก็จะดูลักษณะการลุกลามของเซลล์มะเร็งค่ะ อย่างคนนี้เนี่ยก็จะมีการลุกลามเกินกว่าขอบเขตปกติ ขอบเขตของเซลล์มะเร็งเนี่ยลึกเข้าไปจนถึงชั้นไหน ตรงนี้ก็จะเป็นตัวที่บ่งบอกการลุกลามแล้วก็ระยะของมะเร็ง
อืม
ยิ่งถ้ามีการลุกลามออกไปจากตัวของลำไส้ใหญ่ออกไปที่ต่อมน้ำเหลือง ก็แสดงว่ากลายเป็นระยะที่มากขึ้นหรือมีการลุกลามไปยังอวัยวะข้างเคียง
ครับ ครับ
หรืออวัยวะอื่นๆ ก็ถือว่าจะเป็นระยะที่สี่ นะคะ ซึ่งเป็นระยะที่ร้ายแรงที่สุด
อืม อย่างการตรวจเจอมะเร็งแบบนี้ครับมันจะเป็นแนวทางการรักษาให้กับแพทย์ยังไงอะครับ
ผลทางพยาธิวิทยาเนี่ยจะเป็นตัวกำหนดแนวทางการรักษาสำหรับคนไข้เลยค่ะ
อืม
เพราะว่าอย่างที่ว่าก็คือชนิดของมะเร็งมีผลต่อการรักษา
ครับ
การลุกลามระยะต่างๆมีผลต่อการรักษาทั้งหมด
ครับ อืม
ซึ่งพยาธิวิทยาเนี่ยจะสามารถบอกได้ทั้งหมดว่าระยะเป็นอย่างไร คนไข้แต่ละคนก็จะรักษาแตกต่างกัน บางคนอาจจะต้องได้ยาเคมีบำบัด
อืม
บางคนอาจจะฉายรังสี
ครับ
หรือบางคนอาจจะทำการผ่าตัดอย่างเดียวก็ได้
อืม
ในขณะที่บางคนอาจจะต้องทำการรักษาหลายๆอย่างควบคู่กัน
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะครับที่คุณหมอพาผมไปเปิดโลกอีกหนึ่งโลกที่หลายๆคนและคุณผู้ชมเนี่ยก็อาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อนครับก็สุดท้ายครับอยากให้คุณหมอเนี่ยแนะนำคุณผู้ชมเอ่อเรื่องเกี่ยวกับการตรวจคัดกรองโรคมะเร็งแล้วก็วินิจฉัยโรคมะเร็งหน่อยครับ
ค่ะ ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยรักษาสุขภาพนะคะ ดูแลตัวเองให้ดี แล้วก็อย่าลืมมาตรวจคัดกรองโรคมะเร็งนะคะ เนื่องจากว่าถ้าเรารู้เรื่องโรคมะเร็งได้เร็วนะคะ อยู่ในระยะเริ่มต้น ก็จะทำให้ผลการรักษาเนี่ยดีมากขึ้นค่ะ
ครับผมนะครับและสุดท้ายนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับรายการของเราด้วยนะครับวันนี้ผมและคุณหมอครับกับรายการ Cancer Journey รู้เท่าทันกันโรคมะเร็งต้องลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ตรวจคัดกรองโรคมะเร็งเนี่ยมันสำคัญมากๆนะฮะอย่างที่บอกว่าเออตรวจเร็วเจอเร็วรักษาเร็วก็มีโอกาสหายขาดซึ่งเอาจริงๆตัวผมเนี่ยก็ก็เป็นกลุ่มเสี่ยงแต่โชคดีที่ว่าอายุผมมันยังมันยังไม่เข้าเกณฑ์นะฮะหรือว่าถ้าสมมติว่าใครสงสัยหรืออะไรเงี้ยผมว่าปรึกษาแพทย์ดีกว่าว่าควรจะตรวจคัดกรองโรคมะเร็งอะไรหรือว่าจะต้องดูแลตัวเองยังไงต่อไปนะครับพูดถึงพยาธิแพทย์ครับต้องบอกเลยว่าเออหน่วยนี้เป็นหน่วยที่สำคัญมากเพราะจริงๆเนี่ยคือผมก็ไม่คิดเลยว่าผมจะมีโอกาสได้เข้าไปเจอแล้วก็เออไม่รู้ไม่เคยได้ยินหน่วยนี้เลยดีกว่าว่าเออมันสำคัญยังไงแต่จริงๆคือสำคัญมากนะเพราะว่าถ้าเขาตรวจแล้วเนี่ยคือมันก็สามารถหาแนวทางให้คุณหมอเนี่ยที่จะรักษาคนไข้ได้ว่าควรจะรักษายังไงต่อไปซึ่งสำคัญมากครับหน่วยนี้